วันนี้จะพามาดูห้องครัวตัวอย่างของร้านเบสเครื่องครัวของเรานะครับ พวกนี้จะเป็นสแตนเลส304 ทั้งหมดนะครับนี่ครับ ห้องครัวเราสวยๆแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวจะพาดูนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ในห้องครัวแบบนี้นะครับ พื้นที่ตรงนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 7 เมตรคูณ 4 เมตรนะครับ หลักๆก็จะมีนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ชั้นวางของนะครับ เราจะแยกโซนเลยนะครับอันนี้จะเป็น โซนนี้จะเป็นชั้นวางของนะครับ อันนี้ก็แหลกซี่เอาไว้วางพวกจานอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็จะตัวนี้จะเป็นตู้แช่นะครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นตู้แช่แข็งนะครับเนี่ยครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นตู้แช่เหมือนกันครับ อันนี้เอาไว้แช่ผักนะครับ ตัวนี้ครับ อันนี้จะเป็นตู้แช่4ประตูนะครับสแตนเลสทึบสวยๆแบบนี้เลยครับเนี่ยครับ อันนี้จะเป็นแช่เย็นนะครับ ไม่ได้แข็งนะครับเนี่ยครับ ตัวนี้จะเป็นแช่เย็นครับ สี่บานแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นมีโต๊ะเตรียมนะครับนี่ครับ อันนี้โต๊ะเตรียมนะครับ แล้วก็เป็นตู้เก็บของนะครับ แบบนี้ครับนี่ครับ ตู้เก็บของติดผนังนะครับ ตู้เก็บของติดผนังแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะมี เตาทอดด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเตาฝรั่ง4หัว เตาไทย2หัวนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น โต๊ะเครื่องปรุงนะครับ ตัวนี้ครับ สามารถก็ผัดได้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็น ฮูดดูดควันนะครับ ตัวนี้นะครับนี่ครับ ขนาดนี้เลยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นหม้อต้มซุปนะครับ ตัวนี้ครับ โซนนี้ก็จะแบ่งเป็นโซนเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเตาย่างหินลาวา แล้วก็เตาย่างสเต็กนะครับ แยกโซนเลยนะครับ เพราะว่าส่วนตรงกลางตัวนี้ก็จะมีตู้เก็บของนะครับ ก็จะมีเขียงนะครับ เอาไว้ทำให้เชฟนะครับ อันนี้ฝั่งนี้ผู้ช่วยเชฟอยู่นะครับ ฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นเชฟอยู่นะครับ อันนี้เราก็สามารถ เตรียมครัวนี่ครับ เตรียมครัวฝั่งนี้แล้วก็เอาให้ยื่นให้เชฟนะครับ เชฟก็สามารถผัดได้เลยครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นตู้แช่นอนนะครับ2ประตูนะครับ สามารถ ข้างบนสามารถทำงานได้เลยนะครับ ตัวนี้ครับของผู้ช่วยเชฟ อันนี้ก็เป็นชั้นลอยครับ ไว้วางของนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตู้ท็อปปิ้งนะครับ ตัวนี้ครับผมนี่ครับ นี่ครับ ทำความเย็นนะครับ ตัวนี้ครับ ส่วนข้างหลังของเราก็จะเป็น นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นก็จะมี รถเข็น1คันนะครับถังขยะ1ใบเนาะแล้วก็จะเป็นซิงค์นะครับ ตัวนี้จะเป็นซิงค์2หลุมนะครับ ต้องมีที่พักด้วยนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะมีเครื่องล้างจานด้วยนะครับ อันนี้เราก็สามารถแบบนี้ครับ อันนี้ก็เอาจานนะครับล้างเศษเอามาวางไว้ตรงแหลกตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถยกเข้าเครื่องได้เลยครับแล้วก็ เครื่องล้างจานก็ทำงานต่อก็กดตัวนี้ลงครับ ทำงานเสร็จใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโต๊ะพักจานนะครับนะครับ โต๊ะรับจานนะครับเนี่ย สามารถยกขึ้นแล้วก็แบบนี้ได้เลยครับ นี่ครับโอเคครับผมห้อง สวยๆแบบนี้เลยครับเนี่ยครับท่านใดก็สามารถเข้ามาดูที่หน้าร้านเราได้นะครับ ก็จะมีแบบอย่างให้ดูครับ จะมีเป็นตัวอย่างให้ดูครับร้านเบสของเรานะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ